สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือขนมจีนน้ำยาปลาช่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ และนี่คือส่วนผสมที่คุณผู้ชมจะต้องจัดเตรียมนะคะ กะทิสดค่ะ ปลาช่อน ขนมจีน ถั่วงอก ผักกาดดอง ถั่วฝักยาว พริกทอด น้ำปลา เกลือ น้ำตาล และนี่คือส่วนผสมของพริกแกงนะคะ ใบมะกรูด กระชาย ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ข่า พริกแห้ง แล้ววันนี้เราใช้2แบบนะคะ พริกแห้งเล็กและแบบใหญ่นะคะ ก่อนนำมาใช้นะ คุณผู้ชมก็ควรที่จะเอาไปล้างน้ำหรือลวกน้ำร้อนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าของแห้งบางทีเวลาตากอาจจะมีขี้ฝุ่นหรืออะไรเกาะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปล้างน้ำก่อนที่จะมาใช้จริงนะคะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้อง ตั้งน้ำนะคะให้เดือดนะคะ วันนี้เราใช้น้ำประมาณ 500 มิลนะคะ ก็จะใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็ก ข่านะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ หั่นเป็นเฉียงๆนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตามด้วยกระชายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมกะทิลงไปนะคะ ทีนี้ก็ต้มนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาแล่เนื้อปลาช่อนกันค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการแล่เนื้อปลาช่อนนะคะ สำหรับปลาช่อนนะคะ เวลาคุณผู้ชมซื้อจากตลาดนะคะ เขาก็จะขอดเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้ว เวลาซื้อปลาตาก็ต้องใสนะคะ กดเนื้อปลาดูแล้วก็จะต้องไม่บุ๋มลงไปนะคะ นี่คือแสดงว่าปลาสด สำหรับปลาช่อนนะคะ เขาค่อนข้างจะแตกต่างจากปลาชนิดอื่นนะคะ เนื่องจากก้างปลาของเขาจะอยู่ในแนวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แล่เนื้อปลาในแนวนอนนะคะ อันดับแรกก็ เอาหัวออกก่อนเลยนะคะ ก้างเขาค่อนข้างจะแข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ ผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเลาะเนื้อนะคะเพราะว่า เราไม่ต้องการให้มีก้างปลาติดมาในเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆแล่นะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เนื้อปลาช่อนแค่ครึ่งตัวนะคะส่วนผสมวันนี้จะทานได้ประมาณ 2-3 ที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาลงไปต้มพร้อมกับสมุนไพรก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากแล่เนื้อปลาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเนื้อปลาช่อนนะคะลงไปต้ม กดเนื้อปลาลงไปนะคะให้น้ำกะทิท่วมนะคะ เนื้อปลาสุกง่ายนะคะประมาณ3นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาปั่นพร้อมกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำกะทิแล้วก็ปลาก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาใส่โถปั่นกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะเติมกะทิสดที่เหลือลงไปนะคะ ปั่นละเอียดนะคะ หลังจากคุณผู้ชมปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะมาเทลงไปในหม้อนะคะ ระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะต้องคนนะคะให้เข้ากันดีกับน้ำกะทิที่มีอยู่ในหม้อนะคะ จริงๆวิธีการทำและขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบขั้นตอนในการทำนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากสนใจเมนูไหนหรืออยากรับประทานเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เปิดมาดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเรา www.foodtravel.tv นะคะ นอกเหนือจากเมนูน้ำยาปลาช่อนนะคะ ก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้กะทินะคะก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมาตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ